เงินถุงแดงคือพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม ทรงพระปรีชาสามารถด้านการค้าและสะสมกำไรจากการค้าสำเภาทั้งสำเภาหลวงและสำเภาส่วนพระองค์ เมื่อครั้งดำรงพระยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ เมื่อเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองจากการค้าขายกับประเทศต่างๆ อาทิ จีน อินเดีย อังกฤษ ทรงเก็บเงินที่ได้จากการค้าส่วนพระองค์ไว้เป็นจำนวนมาก โดยเก็บใส่ถุงผ้าสีแดงไว้ข้างพระแท่นที่บรรทม เรียกว่าเงินข้างที่ ต่อมาจึงเรียกว่าเงินพระคลังข้างที่ ถึงสมัยรัชกาลที่สี่จึงเป็นคำเรียกอย่างเป็นทางราชการ และต่อมาในสมัยรัชกาลที่ห้าได้ตั้งกรมพระคลังข้างที่ขึ้นเป็นกรมหนึ่ง จึงกล่าวได้ว่าเงินถุงแดงเป็นที่มาของชื่อพระคลังข้างที่ เงินถุงแดงที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเก็บสะสมไว้ ต่อมาทรงพระราชทานให้แก่แผ่นดินสำหรับใช้ในยามที่บ้านเมืองเกิดภาวะคับขัน นำมาไถ่บ้านไถ่เมือง รักษาเอกราชของชาติไว้ ให้รอดพ้นจากการตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส โดยนำไปสมทบกับเงินในท้องพระคลังหลวงที่มีอยู่ นำไปเป็นค่าปรับสงครามแก่ฝรั่งเศส เงินถุงแดงไม่ได้เป็นเพียงแต่พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของพระมหากษัตริย์ ที่ทรงนำมาช่วยแก้ปัญหาวิกฤตของชาติบ้านเมืองในเหตุการณ์รศหนึ่งร้อยสิบสองเท่านั้น แต่เรื่องราวของเงินถุงแดงยังได้สะท้อนให้เห็นถึงการติดต่อสัมพันธ์กับชาติตะวันตก ที่เข้ามาติดต่อค้าขายในสมัยรัชกาลที่สาม และได้ส่งอิทธิพลให้เกิดเหรียญกษาปณ์ไทยในสมัยต่อมา นอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นพระราชวินิจฉัยและพระวิสัยทัศน์ที่ยาวไกล ที่ทรงเล็งเห็นภัยคุกคามเอกราชของประเทศชาติจากชาติตะวันตกในยุคนั้น ซึ่งเป็นไปตามที่ทรงคาดการไว้ เงินถุงแดงจึงเป็นเหมือนสิ่งเตือนสติคนไทย ให้ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาท รู้จักเก็บออมไว้เพื่อไว้ใช้เมื่อยามจำเป็น